วันนี้เราจะไปโรงเรียนนะคะเจอชื่อสอนนี้ไปให้อาทิตย์ด้วย
โอเคค่ะ เขาวิ่งไปละ ระวังลื่นลูก ไม่เดินเข้าไปลูก
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา เข้ามานี่ลูกเข้ามานี่เลย ไม่เป็นไร ป้า ขี้เกียจลูก เอาให้น้องเหรอ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ เออให้น้องกิน
สวัสดีค่ะยังสวัสดีป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวย
มายังรถเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ใหม่เอี่ยม
โอ้ยมันใส่
ไม่ค่อยได้ใส่นะ
ใช่ ก็ไปทะเลกี่ครั้ง ปีละกี่ครั้ง <laughs> ไปทะเลปีละครั้งสองครั้ง แล้วมันโตเร็วมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ไปทะเลมันใส่เล่นอย่างเงี้ย
ใช่ มาแล้ว
ไปไหนวันนี้จะไปแล้ววันนี้
โอ้ย <laughs> เชอเบล
กินไข่เจียวกินไข่เจียวข้าวเหนียว
เหมือนกันเลย
เลยอย่างดัง
เหมือนกันเลย
เอาไม่ไปชมแฮปปี้เหรอแฮปปี้นี่ยาไม่พากันไปชมเหรอ
ไปดูแฮปปี้ดูดียาดี
ไปชมที่มันเหี่ยวหมดแล้วน่ะ
ตัวการ์ตูนหมดแล้ว
ฮะ
ตัวการ์ตูนหมด
อ๋อมันเหี่ยว
ตัวการ์ตูนหมด พี่ต้าไอ้นี่ไง
มันเหี่ยว
เอาให้เด็กๆ
ก็เมื่อวานพากันเอาแล้วไงตัวการ์ตูนเนี่ยคนละลูกละลูก
โอ้ไม่ดาว
ไม่ใส่บาตรอยู่แล้วไม่ได้ให้วันที่หนึ่ง หลวงตามาแล้วหนึ่ง
พระ
ยายไปใส่บาตร
ท่านมาพี่ฟิลเตอร์เป็นไงบ้างเนี่ยหายยัง
ไม่ได้เตรียมวันนี้ หายแล้ว แม่ลงบอกกินข้าวไม่เป็นเวลา เมื่อวานพี่เจี๊ยบเขาไหว้รถ
เต็มเต็มเลยอ่ะ
นี่เราไม่ได้จับเธอ
954แล้วมันไป ต่อสามัคคีอีกอ่ะ
โอ้
เราไม่ได้จับ
เอา อีกเอาอีกเอาปากกันทำอะไร
ควิกควิกควิกอะไรนะร้องด้วยดิ
อีแรงเหิน
เสียงดอกมันจะมันเล่น
อีแรงเหิน
ดอกควิกควิกควิก
แต่เวลาเขาอยู่ด้วยกัน กระซิบกันอีกแล้ว กระซิบกันตลอด
กลัวแต่ยายได้ยิน กลัวแต่คุณแม่ได้ยิน <laughs> กลับไปบ้านเนาะยาย งึดคือกัน นิชาบอกตรงเนี้ยที่ตรงนี้เดี๋ยวคุณแม่จะปลูกบ้านให้นิชาอยู่นะ เอ้า แล้วถ้าหนูคิดถึงเชอเบลอะหนูจะทำยังไงอะสั้น
งามศาสตร์แล้วลูก
โอ้
ก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
สงสัยต้องให้เชอเบลด้วย <laughs>
ต้องใส่
เชอเบลไปอยู่ด้วยนะ
แล้วก็ขอแบ่งที่กันด้วย ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องขอแบ่งที่นิชาด้วยนะ
เอ้ยอยู่คนละห้องเลยทำห้องให้เชอเบลอีกห้องหนึ่งเลยลูก
ไม่ได้ไปอยู่นู่นเลยไปเรียนที่กาฬสินธุ์เลยนะ
ก็เจอห้องเชอเบลเลยห้องนิชาห้องเชอเบล
ถ้าอย่างหัวเนาะ มันที่ต้นสาร
เล่นน้ำกันทุกมื้อเนาะยายเนาะ
มันมีความผูกพัน เจ้าเบลยังเล่นอันปีใหม่ให้หาตนิชา น้องสารโปรดปันเมสุ
<laughs>
นี่นี่นี่
อีหยังอ่ะ
นี่นี่นี่
อะไร
โอ้เพิ่นอ้างอีหยังกัน
นี่
อ๋อไดโนเส้าร์
โอ นี่ไง อ๋อนี่ไงของนิชาซื้อมาให้เชอเบลเนี่ยไดโนเสาร์เหมือนกันเนี่ยนิชาซื้อมาฝากน้องเนี่ยเนี่ย
เว้ย อีโตแล้วเหรอ
เออ
<laughs>
เอา
โอเค ระหว่างรอรถค่ะทุกคน คุณครูก็
อีเตอร์ด่าดิฉันยังไม่ได้
ยังมาไม่ถึง
คุณครูมาสายเลยเนาะ
คุณครูยังมาไม่ถึงเลยค่ะ
แบบแล้วเนี่ย
เมื่อนี้ก็บ่แม่นรถห้างอีกบ่ดอกกูว่า
Happy New Year
รถพัง
เกีย
เชเบลส่วน อันไหน
ระหว่างรอรถ
เรา
อ้าว มาแล้ว
รู้
มันแคบลูกลมมันออก
มาแล้วมาแล้ว รถเข้าไปข้างในแล้ว
เร็วๆนั่นสตังค์หนูอยู่ในถุงนะอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะ
พากันทำอะไร
10 บาทเราไปซื้อ
สิบแดด
พากันทำอะไร
เนี่ยอย่าไปใส่แย่ อย่าไปอมห้ามไปอมนะ
นี่ไงอันนี้แตก นี่ไง
เอามาใส่ในนี้ไว้มาเดี๋ยวหายเร็ว
นี่ไงเชเบลอันนี้
เนี่ยใส่ไว้ในนี้ หยอดลงไป
เชเบลนี่ไงอันนี้แต่ อันนี้น้ำอันนี้แต่
ไหนลูก
ก็ไว้ตรงนั้นแหละลูก
อ๋อมันแต่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดงานอีก
พรุ่งนี้วันเกิดนิชา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากิน
ใช่ไหมกินอะไรนะ
เลี้ยง
กินอะไรวะ
KFC
เยี่ยมขอยายกินด้วยนะ
KFC
ขอยายกินด้วยนะ
KFC ขอกินด้วยนะ
พี่ต้าบอกจะ อบน่องให้ อบปีกอบน่อง
เออ
จะได้กิน KFC หรือ KFC พี่ต้าแล้วกัน
ยายยายฉัน
เมื่อวันก่อนก็อบ
ใช่ ยังแตะไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
เบลก็
เด็กน้อยเขาชอบกิน KFC อ่ะ
มีแต่ผู้ใหญ่
อบก็ผู้ใหญ่กิน
ผมก็อร่อยนะไอแนนกินหมดเลยป้าทำไอ้เจี๊ยบทำมันนั้น
เชลผมไม่ก่อน นอนรถพีเตอร์
อร่อยวันนั
อร่อย
เชลจับ
้นที่วันเกิดใครวันเกิดน้าเจี๊ยบเหรอ
ที่เรากินน่ะ วันเกิดป้า
วันเกิดขนมจีน
วันเกิดเจี๊ยบ
แตกไหม
อร่อย
คุยอะไรกันนะ
ระหว่างรอรถค่ะทุก
อะไรนะ
ไม่
คน รถกำลัง
แอบคุยกันเหรอ
จะมา เอ้าขูด
นั่น
หวยออกตัวไหน
แอบคุยกันเหรอมาเร็วมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เมื่อวานนี้ จัดเต็มๆเลยค่ะเมื่อวานนี้เต็มๆเลย
เอาไปเชียวเชียว
เมื่อวานนี้ไหว้ด้วยไหว้รถไหว้แม่ย่านาง
เชเบลแล้วเรา มาเล่นเดินแบบกันนะ
โอ้เขาเล่นเดินแบบกัน
เฮ้ย
เอาเล่นเดินแบบ
ไอ้รวย
ไม่ใช่
มึงมาทำอะไร
เอาเดินแบบ
นี่
เอาเร็วเดินเล่นเดินแบบกัน
เดิน เดิน
ไปเดินแบบทำไมอย่างนั้นล่ะ
อือหือ <chuckles>
ทำดีๆ โอ้ยเอาคนนั้นมา
<giggles>
โอ้ยเดินแบบแบบนี้ผู้ใดสิเบิ้งคือเจ้า
ไม่
เดินแบบ
ไปเดินกลับ
เอาไหมเดินที่ดี เดินแบบ ขี่ข้าดักเลยกระดาษ เอาดัดบ้าดิไม่จะได้ โอ้ยเดินแบบไปไหน ผู้ใดก็สิจ้าง
เอาเลย
เดินแบบอย่างนี้เขาไม่จ้างเนี่ยทำสวยๆไหม เอามาจอยมา แต่ละคนมี
เดินเดิน
แบบของใครของมัน รถกูก็ยัง
เอาเดินสวยๆเหมือนแม่กาลเกตเดินสิคะเอาเดินยังไง แม่กาลเกตเดิน
กูก็ไม่มาสักที
เอาสวยๆ
นิชาเดินก่อน
เฮ้ย
ก็เดินมาแล้ว
เอารถมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เอาเดิน
ตาจึ๊กตาจึ๊ก
เอาสวยๆที่เดินสวยๆนั่งแบบ
เดินเดินพี่เดินแล้ว
นั่งแบบอ้วน
เอาขยับมาขยับมารถมาแล้วค่ะทุกคนเด็กๆจะไปโรงเรียนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เตรียมตัวเอาออกทำไมล่ะคะ